1 2 3 action สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวกันเย้เราจะไปเที่ยวที่ไหนทุกคนจะคงเห็นจากชื่อคลิปแล้วนะคะ ก็คือเราจะไปเขาใหญ่ค่ะ เย้เรามีแฮชแท็กว่าอะไรนะ
เขาใหญ่ยังมีกวางแต่ข้างเคียงไม่มีใครถูกไหมไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นให้ค่ะยี
ไปเที่ยวเขาใหญ่กันค่ะ แต่ว่าการเที่ยวครั้งนี้นะคะ จะเป็นการเที่ยวแบบเที่ยวกับเพื่อนก็จะแบบเป็นการเที่ยวราคาประหยัดค่ะทุกคน ใช่ เพราะว่าเราไม่มีตังค์นั่นเองเย้
ขณะนี้นะคะโอ๊ยขณะนี้นะคะ8:11นะคะ จริงๆเรานัดกันไว้8โมงแต่ว่าก็ยังไม่มีใครมาตามเลยค่ะ ก็เดี๋ยวไปตามเพื่อนกันค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็จะเป็นหวัดอย่างนี้
ก็ตอนนี้เราอยู่นครราชสีมากันแล้วค่ะ ก็เพื่อความสนุกนะคะ เราจะให้ mission กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็คือ เที่ยวให้สนุกและกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะเย้ สำหรับรถคันนี้นะคะ เรามีสปอนเซอร์หลักใจดีก็คือ
ร้านโชคชัยการค้าค่ะ
โชคชัยการค้านะคะ ถ้าเกิดใครไปเที่ยวระยองหรือว่าอยากได้ของฝากจากระยองนะคะ ก็ไปโชคชัยการค้าได้ค่ะ ขายอาหารแห้งคุณภาพดีรสชาติอร่อยค่ะ
มีทุเรียนทอดด้วย
เย้
ทุเรียนกวนก็มี
มีสาขาอยู่ไหนบ้างคะ สาย4กับสุขุมวิทค่ะ
ที่แล้วนี่เราซื้ออะไรมาคะ
หมูสามชั้นสไลด์ค่ะ
เอาไปทำอะไรคะ
หมูกระทะค่ะ
เย้
เย้ ปิดไม่
ไม่สปอนเซอร์ค่ะไม่สปอนเซอร์ เราซื้อผักด้วยค่ะผักเป็นเซตเพราะว่าบนเขาใหญ่เนี่ยมันมีหมูกระทะนะคะ แต่ว่าจะมีราคาที่สูงกว่าเราก็เลยแบบกลัวไม่อิ่มเราก็จะซื้อเขาหนึ่งชุดแล้วเราก็จะซื้อไปเองไปกินเองอีกค่ะ นี่แวะเทสโก้ตรงเขาใหญ่นั่นแหละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน
เป็นลาว
ใช่เป็นอาหารอีสานนะคะ ก็เลยมาแวะกินกันก่อนสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานกางเต็นท์แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการกางเต็นท์อยู่ นี่คือการกางเต็นท์ครั้งแรกนะคะ แล้วนี่คือเต็นท์ที่เราได้ค่ะ เห็นว่าเป็นเต็นท์แบบใหม่นะคะ ยกใต้ถุนสูงลอยจากพื้นนั่นเองค่ะ ก็เลยกำลังประสบปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่า
มันกางยากมาก ก็คือกางไม่เป็นนั่นเอง ขณะนี้นะคะกางเต็นท์รอบที่3แล้วค่ะ มีเพื่อนบอกว่าถ้าเกิดเรากางถูกตอนนี้เรากางได้3เต็นท์แล้วแต่ว่าเต็นท์เดียวยังไม่ได้ค่ะกำลังสับสนมึนงงกับ ที่ครอบอะไรสักอย่างอยู่
ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาไปทั้งหมด
2-3 ชั่วโมงอะทุกคนแล้วแบบสภาพเต็นท์เดี๋ยวมาให้ดูนะคะสภาพเต็นท์อันนี้สภาพเต็นท์อันนี้ของเราเนี่ยก็ เป็นสภาพที่พิการมาก คนก็จะดูงงว่าเอ้ยไปเช่าเต็นท์ที่อุทยานแล้วเต็นท์ออกมาหน้าตาอย่างนี้หรอก็คือถ้าคุณกางเป็นนะคะเต็นท์จะไม่ออกมาหน้าตาอย่างนี้ค่ะแล้วกางไม่เป็นก็ออกมาเป็นเต็นท์พิการแบบนี้ก็นอนได้เนาะเราก็นอนไป นี่แต่อีกอันนึงโอเคอยู่นะอันนี้กางง่ายแต่จะกางยากมาก
ตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์แล้วค่ะ นี่คือเต็นท์เรา สมาชิกร่วมเต็นท์ <laughs>
ตอนนี้เรากำลังนอนตายอยู่ในเต็นท์โดยให้เพื่อนช่วยกางเต็นท์ให้แล้วก็อู้
เรากำลังจะไปไหนกันคะคุณอัน
ไปตรงสะพาน
ใช่
แขวนตรงนั้นค่ะ
ใช่เราจะไปเดินเล่นกันค่ะ
เห็นมัน
รับบรรยากาศ
จะไปถ่ายรูปกับกวาง
นี่คือลำตะคอง นี่คือตรงสะพานแขวนนะคะทุกคน นี่เราก็จะเห็นตรงนั้น กว้าง
ตอนนี้นะคะ เรากำลังบุกเข้ามาใน ป่า เฮ้ยน่ากลัวในระดับหนึ่งอะ ครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังมา ดูกวางจี <laughs> กวางฉี่
แกดูมันตกเห็นไหมแกดูดิ
นี่คือกวางฉี่ค่ะ
เราบอกว่าเนี่ยเราจะไปเดินเล่นน้ำกันแล้วก็ กวางกำลังฉี่อยู่ในน้ำที่เรากำลังจะไปเล่น <laughs> ค่ะเรากำลังทำพอร์ตบำเพ็ญประโยชน์กันอยู่ค่ะโดยการ
เดี๋ยวเอาไปทิ้งนะคะทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยวกวางจะกินแล้วจะไม่ดีต่อกวาง
น้ำมือกวางตกใจหมดแล้ว แกอยู่
แกมันมีลิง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  โอ้โหสารคดีสัตว์โลก ลิงที่กำลังกินมาม่าอยู่
น้องอยากกินพลาสติก
กวางกวาง วันนี้เรามาเจอสเฟนนะคะ <laughs> แล้วพี่
เขาเป็นแอนนาเอง
อ้าวไม่ได้เป็นโอลาฟ
เป็นคิดตอบ เขาเป็นเอลซ่าให้
เราตั้งฟังกับเรา หมูกระทะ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 ค่ะ เย้ บรรยากาศดีมากเลย
ท้องฟ้าสวยมากเลย ตอนนี้เรามาส่องสัตว์ค่ะ เย้
ไม่เห็นหน้าฉัน
เย้ ขอบคุณค่ะ
นี่กวางนะคะ ตอนนี้หนาวมากเลย ไม่ใช่ฉันนั่นคือเห็นไม่ใช่ฉัน
น้องเป็นเม่นครับ เม่น เมื่อกี้เราเพิ่งผ่านป้ายวัดอุณหภูมิไปนะคะ ตอนนี้ 16.3 องศาเท่านั้นค่ะว้าว
ใช่แล้ว
หนาวมากไม่ใช่ขนมกินครับ แล้วก็โอวัลตินด้วยเพราะหนาวมาก
ใช่แล้ว
ขอบคุณเทนานด้วย พี่เขาบอกว่าตรงนี้ตรงที่ขายของเนี่ย จะมีอาหารเช้ามาขายนะคะ ก็ตอนเช้าอาจจะมากินตรงนี้กันค่ะ คืนนี้ก็ หนาวมาก
หนาวจนเล็บเขียว
ก็ตอนนี้นะคะ เรากลับมาอยู่ในเต็นท์กันแล้ว ก่อนหน้านี้คือพี่เต็นท์ข้างๆมาบอกว่าโดนกวางขโมยขนมทุกคน คือเต็นท์มี2เต็นท์ใช่ไหม เต็นท์อันหนึ่งอะล็อกอีกอันหนึ่งไม่ล็อกแล้วอันที่ไม่ล็อกเนี่ยใส่ขนมเข้าไปแล้วก็พี่เขาบอกว่าโดนกวางหิ้วเลไปแล้วเสียใจมาก Family Pack อันใหญ่มากโดนกวางเอาไปทุกคนต้องแบบล็อกดีๆ กวางแบบมันยังไม่แกะเลยด้วยซ้ำอะแต่กวางก็ยังเอาไปอะ
มันฉลาด
มันเอาไปฉีกกันกินเองเหรอวะ
มันฉลาด มันฉลาดกว่าเรา
โอเคเดี๋ยวเราจะไป ล้างหน้ากันแล้วค่ะเราจะไม่แปรงฟันเพราะเราจะมากินขนมต่อ ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนชุดแล้วก็ล้างหน้าเสร็จแล้วแต่เราไม่อาบน้ำทุกคน อย่าเสียงดังเดี๋ยวเขารู้ว่าเราไม่อาบน้ำนะคะ
ไม่อาบน้ำ
นั่นแหละก็เป็นหวัดคัดจมูกนะคะหรือเป็นโควิดก็ไม่แน่ใจค่ะแต่ตอนนี้หนาวมากแต่ว่าอยู่ในเต็นท์บรรยากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้เรามานั่งดูดาวอยู่นอกเต็นท์นะคะคือดาวสวยมากเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูตึ้งตึ้งตึ้ง
ก็ตอนนี้เราเข้ามาในเต็นท์แล้วนะคะ แล้วก็ตอน4 ทุ่มเนี่ยเขาจะให้ดับไฟเพื่อให้สัตว์ได้พักผ่อนแล้วก็ให้คนได้พักผ่อนค่ะ ตอนนี้เราก็เลยเลิกถ่ายรูปแล้ว แล้วก็จะนอนแล้วค่ะทุกคน เรานอนเร็วมาก แต่ตอนนี้เรากำลังนั่งเฝ้ากวางอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกวางรื้อเต็นท์เพื่อน ฝันดีครับ ฝันดีครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าถ้าตื่น เช้าแล้วค่ะ สภาพเหมือนศพมากเลย
เป็นได้ดูดวิญญาณ
Good morning ขอแดดหน่อย Good morning.
อากาศดีมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าค่ะ บรรยากาศหนาวมาก แล้วก็มีลิงด้วย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนคะ อ่างเก็บน้ำค่ะ ใช่ จะแวะไปถ่ายรูปกันนะคะ
เราถึงอ่างเก็บน้ำกันแล้วค่ะสวยมากบรรยากาศดีมาก ว้าว นี่เรามาตรงสะพานนะคะ เสียงดังมากล่าสุดเสียงดังมากพูดอะไรไม่ได้เลยพวกนี้
มองไม่เห็นเลยอะ
เรามาแวะจุด ตอนนี้เรามาแวะอยู่จุดชมวิวนะคะ สวยมาก ตอนนี้เรามาแวะคาเฟ่กันค่ะ ชื่อว่าและปิดคาเฟ่อยู่ที่ตรงทางลงเขาใหญ่นั่นแหละค่ะ เป็นอยู่ในโรงแรมลาบาลิสโฮเทลค่ะ
นี่สวยจัง
เราเคยมาแล้วรอบหนึ่งเรามารอบที่2ค่ะ เราสั่งโกโก้แล้วค่ะ เสียงอะไร โกโก้ร้อน ตอนนี้นะคะข้างหลังกำลังล้อเลียนเราในการทำคลิปนะคะ คลิปซ้อนคลิปคลิปซ้อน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 คลิป ตอนนี้เราอยู่ในที่ที่พักที่เราจะมาพักวันที่2กันแล้วนะคะ เรามาพักที่ไร่ทองสมบูรณ์ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกอล์ฟไปที่พักค่ะ
ก็เป็นที่พักสไตล์แบบอินเดียอินเดียนิดนึงเป็นกระโจมนะคะ นี่เราถึงที่พักแล้ว
นี่คือห้องของเรานะคะ ที่กำลังจะเละภายใน3นาทีต่อจากนี้ ตอนนี้เรามากินข้าวอยู่ที่ทองสมบูรณ์นะคะ แต่เกาสวยมากเป็นห้องน้ำโอเค เราสั่งผัดหมี่โคราชค่ะ เพราะตอนนี้เราอยู่โคราช แล้วก็ถามเขาว่า
หมี่โคราชเป็นยังไงเขาบอกว่าผัดหมี่โคราชเหมือนกับผัดไทยเลย แต่เป็นหมี่โคราช
1 2 3ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ในไนท์ซาฟารีไม่ใช่ค่ะ เป็นแบ็คอยู่สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ตอนนี้มันบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ โอเคค่ะ เราไปแล้วค่ะ เดี๋ยวโดนยิง ให้อาหารน้องหมูกันค่ะ
หมูอายุ
สวัสดีค่ะ คูดคูดคูด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปทำกิจกรรมที่ทองสมบูรณ์กันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องดักแดดทำไมเอามาเราจะไปทำกิจกรรมที่ทองสมบูรณ์กันนะคะ โดยกิจกรรมที่นี่นะมีหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้า ล่องแก่ง ATV โกคาร์ทหรือว่าโดดเชือก โดดร่ม โดดอะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะ
ทุกอันนะคะ อันละ 150 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดที่พักเนี่ยเราสามารถนำคีย์การ์ดไปแลกได้เหลืออันละ100 บาทค่ะ แล้วก็ในห้องพักเนี่ยจะมีให้อยู่แล้วกี่ใบคะดาว
3 ใบค่ะ
โอเคค่ะ
เราถึงที่เล่นแล้วค่ะ เหมือนเป็นแบบต้องนั่งรถรางมาเหมือนเป็นหมู่บ้านแยก
ตอนนี้เราเลือกไป luge นะคะ เราจะไปเล่น luge กัน ก็ luge เนี่ยก็คือเหมือนเป็นรถค่ะ แล้วก็ถ่ายไปตามทางสายรุ้ง แล้วขาขึ้นเขาบอกว่าเขาจะให้เรานั่งกระเช้าลอยฟ้าฟรีด้วยค่ะ
เราพร้อมแล้วนะคะสำหรับการเล่นลูช
พร้อมแล้ว เย้เสร็จแล้วไหลลื่นมาปลื้ดๆนิดเดียว ตอนนี้เรากำลังขึ้นกระเช้านะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนที่เราลงมานั่นเอง
นี่คือรูทที่เราเล่นค่ะทุกคน นี่คือเราเล่นตรงนี้เลย ก็ไหลลงมาปุ๊บ แล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้ สวัสดีค่ะ
ข้างล่างเป็นสายรุ้งด้วย ตอนนี้นะคะ เราเล่นกิจกรรมเสร็จแล้วเรากำลังจะกลับบ้านกัน กลับบ้านพักกันค่ะ
จะไปกินปิ้งย่าง
ปิ้งย่างปิ้งย่างปิ้งย่าง
ตอนนี้เรามารอกินบาร์บีคิวกันค่ะ โดยเราจะทำหน้าที่ในการนั่งรอเพื่อนย่างค่ะ ก็เขาย่างกันอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอจบวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะไปนอนแล้ว
ใช่แล้วตอนนี้หนาวมาก
อาบน้ำนอนครับ
บ๊ายบายครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรากินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็เราจะจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ค่ะ เราจะกลับบ้านกันแล้ว เย่ก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด เย้